ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเอ
ลูก๋เขยกองยาตะละลา
ย เอาหุย
เอาฮะ
เอาเฮ
เอาเฮ
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ที่แรกพี่จะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพาหนีและพี่ไม่เอาละน้อง
เรื่องพานี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง
พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องคิดแต่มาขอแต่งถึงสอดจะแพงและพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่อและใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่เสนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหนจะได้จ่ายมาเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ขัน ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยและแต่งชุดอะไร ทีแรกพี่จะพาน้องหนีแต่มาคิดดูทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีนะพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ถึงพอนี้พี่ไม่เอาแล้วน้อง
พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงจะมาขอแต่งถึงที่สอดจะแพงและพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่เสนวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ข้างใน จะได้กลายมาเปิดทางเข้าไปหานวลนางไม่หิมใคร ถูกต้องให้ชื่นหัวใจ
ได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ให้สมกับที่ได้ยกขันมากมา
รถกระเตยรอบนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อนดีว่า
เฮ้บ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 
เอาเต้นก่อนวะเต้นก่อนเต้นก่อน
เมื่อวาน
ก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
ก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เอาเลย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 
ดูไม่อิ่มในตาโสภาละมาจันงามหอ
เฮ้ย
ไปไหนละเห็นใครยืนจ้องเดินแอบตกท้องลองมัวแต่มองของในโลกผ้าโอ้ยชอรับยอมลงหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เอาเพลงได้ก่อน
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาห่มมาห่ออย่างนี้แล้วก็ไม่แฟนหรอกเอาพี่เองก็ตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้โอ้ยชอเอาใบเดียวรักสาวข้างเดียวแล้วมันจะเหนียวขาดไปสวยขาดระบาดใจจะดูยังไงนะสวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เอาจับเต็มจับเต็มเลยจับเต็ม
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
เลย
และตอนนี
สวยก้ว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภาละมาจันงามขอจะดาไฟ ไหนเห็นใครยืนชอเดินแทบตกท้องร่องมัวจะมองของไอ้หลงมาโอ้ยชอระยองลงมาทองหลวงพ่อไหนมาสวยอีกครั้งระบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
ก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
และตอนนี้
สวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มห่ออย่างนี้แล้วคงได้ผัวหล่อพี่เองก็ตามเหมือนต่อมอคุณไม่ขอนางร้องให้โอ้ยชอใบเดียวรักสาวข้างเดียวแล้วมันก็เหนียวขาดไปสวยอีกขาดระบาดใจจะดูยังไงจะสวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้
สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้วก็ดูใหญ่ดี
แล้ววันนี้
ใหญ่กว่าเมื่อวาน
คนไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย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  สนุกกันต่อ รับนี้รับเต้ยรับเต้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
สวยก็จริงนะสาว ขาวแล้วก็จริงนะน้องถ้าแม้มีทองจะให้จะแต่งครั้นมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เธอก็จริงนะน้อง
เอาเต้นเลยเต้นเลย
ให้มองก็ว่างามสมที่ต่อยังแถมข้อกลมหาตาไม่คมและเหมือนจะบาดใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่สายผู้ใดก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีภัยกอดสองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่ให้ภัยมาครอง หอมลายสิแม่แก้มน้องหอมต่างภาษาคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็พอได้ถึงตาบอด สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องถ้าแม้มีทองจะให้จะแต่งครั้นมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เลย แต่จริงนะน้องใครมองก็ว่างามสมคิวก็ยังแถมก็กลมหากตามแบบผมและเหมือนจะบาดใจให้ชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไสผู้ใดก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีใครกอดสองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่ให้ไปมาครองหอมลายเสียเหลือกันหักหอมต่างกว่าสาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่น ก็พอได้ตื่นตามอง
ได้ยิน
เรามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า มาแต่ของเขาและของเราทำไมไม่มา
เอา
เรายาวเราหัดไทยเสียงดังไกลเรียกร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจพี่กลับรวนหา
สายกาเซเลมอ
จึงฉับกลับร้องเหมือนใจพี่ร้องเชิญชวน
สายกาเซเลมอ เออ
อยากจะพบแม่นานวล
ไว้นี่
อยากจะพบแม่นานวลมาสุขส่วนเสพ
เออ อ่าของแท้สาว
พอถึงเทศกาลงานทำบุญและที่บ้านของเราเถิดเทิงรองยาวสนุกเกลียวกราวนักหนา
ระวังเถอะข้างหน้าเธอยังมีอีก
แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้น
อ๋อเธอผู้หญิงไม่เป็นไร
ได้เวลาทอดกฐิน
ลืม อ่า
ได้เวลาทอดกฐินเริ่มได้ยินอีกครา วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงร้องยาวแล้วก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านไหนแม่โกนคมไฟทุกราวจากก็คลื่นเกลียวกราว จากก็คลื่นเกลียวกราวก็ต้องกรองยาวก็แห่มา ที่คอยหน้านวลมาร่วมขบวนลูกทุ่งกลองยาวปะแบงหน้าขาวจะรับกระสาวโสภา
อ่ะทีนี้
ก็ตัวสิงโตและเขาก็โจผ่านไปป่านชะนีไม่ทราบไว้
อ่า
ป่านชะนีไม่ทราบไว้เหตุไฉนถึงไม่เห็นมา เพชรรุ่งบ้านเราฉลองกรองยาวก็น่าดู
เอาเลย หอมแก้มไหม
จับจองทองคู่และน้องไปอยู่ในนา
หอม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 แก้มหอมแก้มหอมแก้ม
อย่าแอบเลยเธออย่าให้พี่เกอหรือนกเหยา
อ่าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวก่อนทีนึง
มาธนะไม่น่าขาว
อ่าค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
มาธน นะไม่น่าข่าวมารำกรองยาวกับพี่ยา
อ่าเจ้าสาวเจ้าสาวแก้มเจ้าบ่าว
เอามาระเวย
มาระเวย
เอ้ยมาระวา
หนึ่งสองสาม
เอ้ยมาระวา
อ่าเตอร์
มาแต่ของเขาและของเราทำไมไม่มา
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ใครมีมะกรูด
มะนาวมะนาว
ใครมี